Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนก็อยู่กันที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงด้านการทำเครื่องปั้นดินเผาอีกที่หนึ่งของไทยค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการทำเครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ดแห่งนี้ค่ะ ค่ะ แล้วพวกเราก็จะพาไปรู้จักกับเครื่องปั้นดินเผานะคะ แล้วก็ได้รู้จักกับขั้นตอนวิธีการทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ จะจะจะมีอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
และเครื่องปั้นดินเผาของเกาะเกร็ดนะคะ ก็มีชื่อเสียงทั้งในด้านรูปทรงค่ะ ลวดลายค่ะ แล้วก็การออกแบบนะคะ ซึ่งเครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ดเนี่ยเป็นที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงสมัยปัจจุบันแล้วค่ะ ซึ่งการปั้นเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยนะคะ ก็เป็นอาชีพหลักของชาวมอญที่อพยพมาในประเทศไทย ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีแล้วค่ะ
ประเภทเครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ด การทำเครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ดมีสองประเภทใหญ่ๆได้แก่ เครื่องปั้นดินเผาประเภทเครื่องใช้ประจำวัน เช่น โอ่ง อ่าง ครก กระปุก หม้อ เป็นต้นค่ะ และเครื่องปั้นดินเผาประเภทสวยงาม เครื่องปั้นดินเผาประเภทนี้จะมีขนาดเล็กกว่าประเภทแรก แต่มีรูปทรงและลวดลายที่สวยงาม มีความประณีตเป็นพิเศษ ส่วนใหญ่ไม่ได้ทำเพื่อการค้า แต่ทำด้วยใจรัก และมักจะทำให้คนที่เคารพนับถือค่ะ การตกแต่งลวดลาย นิยมทำฉลุแบบโปร่งที่ขารอง ซึ่งนอกจากจะเพิ่มความสวยงามให้กับเครื่องปั้นแล้ว ยังช่วยให้มีการระบายน้ำใต้โอ่งอีกด้วย นิยมทำขารองโอ่งน้ำ สลักลวดลายที่สวยงาม ดังนั้นโอ่งน้ำที่เกาะเกร็ดจึงนิยมทำสามส่วน คือ ส่วนที่เป็นตัวโอ่ง ส่วนที่เป็นฝาโอ่ง และส่วนที่เป็นขารองค่ะ ลักษณะของฝาโอ่งนอกจากจะทำลวดลายสวยงามแล้ว ฝาโอ่งยังนิยมทำทรงยอดแหลมสูงอีกด้วย ลักษณะเด่นในการทำขอบของเครื่องปั้น จะมีการทำเป็นเส้นลายที่สวยงามบนขอบอีกชั้นหนึ่ง และตามส่วนต่างๆของเครื่องปั้นบางแห่ง เช่น ตามขอบล่าง ตามไหล่ ทำให้ขอบเครื่องปั้นดูสวยงามเป็นพิเศษกว่าเครื่องปั้นในแหล่งอื่นๆ และยิ่งถ้าเป็นเครื่องปั้นประเภทสวยงาม จะมีการทำขอบที่สวยงามยิ่งขึ้นกว่านี้ค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ หนึ่ง ดินเหนียว ดินเหนียวต้องเป็นดินเหนียวที่ไม่มีวัชพืช หรือกรวดทรายปน การสังเกตดินเหนียวที่ดีคือ มีความเหนียว สีไม่ดำเกินไป มีสีนวลปนเหลือง เนื้อดินจับตัวเป็นก้อนแน่นไม่ร่วนซุย สอง ทราย เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเครื่องปั้น และใช้สำหรับรองพื้น ไม่ให้ดินเกาะติดกระดานรองพื้นปั้น สาม ฟืน สำหรับเผาเครื่องปั้นนั่นเองค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเครื่องปั้นดินเผา หลักๆก็คือ แป้นหมุนเป็นอุปกรณ์สำหรับขึ้นรูปดินเผา กระดานรองปั้น ผ้า เวลาปั้นช่างจะใช้ผ้าเปียกน้ำจับดิน ซึ่งจะทำให้ผิวเครื่องปั้นเรียบ ไม่เป็นคลื่น หรือเป็นรอยนิ้วมือ ทำให้การจับดินขึ้นรูปสะดวกค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆ เช่น ไม้วง ไม้ปลายแหลม เหล็ก หรือไม้ขูด และหินขัด ที่ใช้สำหรับตกแต่งลวดลายค่ะ เริ่มแรกจะเริ่มจากขั้นตอนการเตรียมดินค่ะ ช่างจะนำดินที่ได้มาแช่น้ำไว้ แล้วนำมากรองด้วยผ้าขาวบางอีกที เพื่อให้พวกเศษหญ้า ขี้ผงต่างๆ ออกไป จากนั้นก็จะนำมาหมักและนวดจนดินนั้นเหนียวและนิ่มค่ะ โดยขั้นตอนต่อมาก็จะนำดินเหนียวนั้นมาขึ้นบนแป้นหมุน และเริ่มปั้นให้เป็นรูปทรงต่างๆค่ะ เมื่อได้รูปทรงตามต้องการแล้ว ให้ใช้ลวดตัดชิ้นงานออกจากแป้นหมุน เสร็จแล้วนำชิ้นงานไปผึ่งลมให้ดินอยู่ตัวก่อนค่ะ จากนั้นก็จะนำชิ้นงานมาขึ้นแป้นหมุนอีกรอบ เพื่อทำการขัด ขูด และแกะสลักลวดลายต่างๆ ตามความต้องการ และขั้นตอนต่อไป ถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือขั้นตอนของการเผานั่นเอง การเผาจะใช้เวลาประมาณ สอง คืนกับอีก สาม วันเลยทีเดียว ซึ่งจะได้ชิ้นงานออกมาเป็นสีส้มแบบที่เห็นทั่วไป และชิ้นงานสีดำเข้ม ซึ่งเกิดจากควันของแกลบและขี้เลื่อยที่เกิดขึ้นระหว่างการเผาจะติดแน่นอยู่บนพื้นผิวดินปั้นทำให้มีสีดำค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตกแต่งลวดลายให้สวยงามตามต้องการ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแล้วค่ะ
발걸음은 가볍고 콧노랜 절로 흘러나오고 연애란 이런 건가 봐. 안 하던 짓을 다 하게 돼. 금방 갈게 문자를 날려 애교로
เครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ดนั้น ถือได้ว่าเป็นเครื่องปั้นที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่โบราณ ไม่ว่าจะเป็นประเภทของเครื่องใช้สอยประจำวัน ก็ได้ชื่อว่ามีความสวยงาม ทนทาน และยิ่งเครื่องปั้นดินเผาประเภทสวยงามแล้วนั้น ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงหรือการตกแต่งลวดลาย ก็มีความสวยงามประณีตยิ่ง นอกจากนี้การทำเครื่องปั้นดินเผานั้น แต่ละขั้นตอน ช่างทำด้วยความประณีต ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมานั้นมีความงาม และส่งผลต่อชื่อเสียงของเครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ดเป็นอย่างดี เห็นได้จากตราของจังหวัดนนทบุรี ที่ใช้หม้อน้ำเครื่องปั้นดินเผาของเกาะเกร็ด เป็นตราประจำจังหวัด ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันความเป็นหนึ่ง และการมีความรู้ความสามารถของช่างปั้นที่เกาะเกร็ดเป็นอย่างดีเช่นกันค่ะ
친구로만 보이던 네가 귀엽게만 보이던 네가 I don't know why, I don't know why 너에게 끌려가고 있어.